ก็อยู่แก่งกอก
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับย่าหนิง ย่าหนิงพามาเที่ยวแก่งกอกค่ะ
สวยมากนะคะ
พามาเที่ยวแก่งกอก พามาซ่อนแก่งกอก ซ่อนกุ้งแก่งกอกนะคะ นี่ค่ะ ลงไปซ่อนกุ้งแล้ว
แต่ปานก็ผักขยะมาด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
ผักขยะมาด้วยนะคะ
เขาไปซ่อนก่อนแล้ว
นี่นะคะ
เขาไม่ได้เท่าไหร่ <laughs> พี่
น้องๆตกโกนก่อนนะคะก็ระวังเด้อนะจ๊ะ
นี่ นี่กำลังซ่อนกุ้งอยู่เด้อ น้องพิง น้องพิง
อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ
เอามาให้ดูหน่อยกุ้งน่ะ เอามาให้ดูหน่อยได้ไหม
เสียวนะคะ
ปานพากันมาซ่อนกุ้งค่ะ มาซ่อนกับเพื่อนเพื่อน ซ่อนกุ้งกับเพื่อนเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนค่ะ มากับเขานะคะ มาซ่อนกุ้งกับเขานะคะ
โอ้ ระวังล้มระวังล้มนะคะ
ระวังล้มเด้อ
นะคะ
ซ่อนไปตาม ป่า ไม้นะคะ
นี่นะคะ
ซ่อนไปตามป่าไม้นะคะ นี่ค่ะ ซ่อนกุ้งไปเลยตามแถวแก่งกอกนี่นะคะ แก่งกอกน่าเที่ยวน่าซ่อนกุ้ง มีกุ้งมีปลาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ
เป็นสถานที่เที่ยวพร้อมด้วยนะคะ นี่ค่ะ แก่งกอกนี่ค่ะ เป็นสถานที่เที่ยวด้วย เด็กก็มาซ่อนกุ้งอยู่ด้วย <laughs> เด็ก เด็กก็พากันมาซ่อนกุ้ง เพราะว่าเขาร้อน อ่า เขาร้อนเขาไม่มีเขาไม่ อ่า จะทำอะไรเขาก็พากันมาซ่อนกุ้งค่ะ เขาร้อนเขาก็พาน้องๆพากันมาซ่อนกุ้งเพราะเขาร้อนมาลงมาเล่นน้ำเล่นน้ำด้วยซ่อนกุ้งไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ สาวปานก็มาย่าหนิงก็มา
ยอม
พากันมาเล่นน้ำซ่อนกุ้งด้วยนะคะ
นี่เลิกนี่นะคะ
นี่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดักรอข้างหน้าดีกว่า
อ้าว
นี่นะคะ เก็บหอยลอกขึ้นไปก่อนนะคะ
นี่ค่ะ น้ำก็ไหลตกสวยงามมากนะคะ ลงไปแช่อู้เย็นเย็น
ก่อนนะคะ
นี่ค่ะ เด็กเขาก็ลงมาแช่น้ำ แช่น้ำซ่อนกุ้ง ไม่มีปิงบ่เฮ้ย เด็กน้อย โอ้
ต่อไปก็
นู่น นิดาก็มาด้วย
ยังก้อนนะคะเดี๋ยวดูไปกุ้งกันนะคะ นะคะก็ไม่เป็นกล่องนะคะ
อ่า มาแช่น้ำเล่น เย็น พาเด็กมาเล่นแก่งกอก ซ่อนกุ้งด้วย
โอ้
โอ้โอ้พาตกกล้องตก เดี๋ยวพากล้องตกเด้อ เพิ่นไปอ่านู่นปานก็ไป ซ่อนกุ้งกับเขา <laughs> วันนี้ฮอดแก่งกอก <laughs> มาฮะ ทำไมไม่ซ่อนกับเขา
ย่านเปียก
โอ้ยแห้งอยากเย็น แห้งอยากเย็นผัดย่านเปียกบ่
โอ้ หอยพวกนี้
กุ้งก็ตัวใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวมองเขาเล่าเถอะ
นั่นล่ะ พิงสกมีฮาวาแล้วพิง
เดี๋ยวได้ป่ามันมามันจะมาแล้วป่า
อ่า เออ เชียนพิง เชียนพิงเอาเขียดมาเอาเอา
เอามาเบิ้งดูสิ
เอามาเบิ้งนะพิง
พิงเอ้ยเอามาเบิ้งดูกุ้งน่ะ เอากุ้งมาเบิ้งดูได้ป่ะ
มาเบิ้งแน่ พิงคือมีซ้อนเฮือบางสายสิพิง อันเฮือบางสายบ้านเฮานะ
หวาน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 สูง
บ่ เออ
มันเป็นหัว
เออ พาเพิ่นขึ้น
เอาใหญ่
นั่นละพาเพิ่นขึ้นมา เอาเบิ้งนะพิง
เอาเบิ้งนั้นไหม ได้มันที่พอกิน
แม่นมันเป็น
ติดเที่ย มากันเลยที่ด่าเอ้ย ให้น้องดูสิ
มา
คุณฉลาดนะ
ไปขนาดได้ มา นี่เซียนหากุ้ง ปลาผู้
กุ้งเนี่ย หอยมีอะไร
ปลาผู้ผู้เซียนหากุ้ง
ตัวใหญ่แท้
เออมีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่น
งมหอยอืมกุ้งตัวใหญ่
โอ้ เออเนาะ กุ้งตัวใหญ่เห็นพี่ดูดิดูสิคะ
งมหอยมันนี่นะ
ดูสิคะในกุ้งนะ นี่โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพ่อกินแล้ว เออ โอ้ตัวใหญ่เห็นเนาะพิงเนาะ อ๋อ อ๋อ ยังอยู่ตัวนึงเอาเข้าบ้านในเฮ้ยสองตัวนั่นก็อันอย่างเฮานะ <laughs> เก็บ
เจ้ามาตอนเหรอ
เออมาซ้อนบอกเราพาเดี๋ยวมาซ้อนกุ้ง
เออป้าน้ำน้อยเขามาเขาจะมาแล้วพาเขามา
เออ เออ
ที่การลงอาบน้ำแล้วถึงแล้วนี่เขาก็เที่ยวลงมางมหอยแล้วหมาเลย
เออ บ่มาได้มาก็ได้บ่
อืมเขาแล้วหมาหลายเลย
โถโอ้
มาพัดถู
อุ้ยเนาะ
นี่
เออเฮ้ยเราเลิกหอยเล็บม้าหลายนะ
มาพัดทั้งโค้ง
ไปป่านไปงมหอยเล็บม้าดีกว่า
งมหอยแล้วหมาดีกว่ามีกัน
นี่ เออไปงมหอยเล็บม้า
เอาดินน้ำมัน
อืม เล่นน้ำเย็นๆกันเลยซ่อนกุ้งแล้วก็เล่นน้ำกัน นี่ อ้าวซ่อนกุ้งแล้วก็เล่นน้ำกัน ไปงมหอยเล็บม้าไปงมหอยเล็บม้าต่อไปไป
เอาคนละเอา
งาน งานคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจบกันแค่นี้นะคะคลิปนี้นะคะสวัสดีนะคะ ติดตามคลิปหน้าใหม่นะคะ
เขาก็เป็นผู้สาว